สวัสดีนะครับ ผมอาร์มนะครับจากเพจ Reason Trader นะครับผมก็เป็นแอดมินเพจ Reason Trader นะครับผมก็มาต่อกันสำหรับคลิปนี้ก็กลายเป็นคลิป ที่เจ็ดแล้วนะครับผมสำหรับการทำคลิปเกี่ยวกับ การวิเคราะห์การลงทุน เล่นตามกินกินตามแนวโน้มนะครับผมเล่นตามแนวโน้มเล่นตามรอบนั่นแหละนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ เอ้ยไม่ใช่วัน วันพุธที่เจ็ดตุลาห้าแปดนะครับผมก็เมื่อวานไม่ได้อัดคลิปวิดีโอนะครับแต่ว่า วิเคราะห์ไว้เรียบร้อยแล้วแหละแล้ววันนี้มาอัดคลิปวิดีโอเพราะว่าเมื่อวาน ก็รู้สึกผมนั่งเฝ้าหน้าจอทั้งวันนะครับผมเพื่อหาจังหวะ ที่จะเข้าไปซื้ออีกไม้หนึ่งซึ่งก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับได้ที่ราคา ศูนย์จุดยี่สิบห้า ครับยี่สิบห้า สตางค์นั่นแหละนะครับ ก็ตอนนี้ครบทุกไม้แล้วนะครับผมตอน สุดท้ายนี้ก็เหลือแค่ รอมันขึ้นนะครับก็คือหมดกระสุนแล้วนะครับผม ครับก็มาต่อกันนะครับกับการวิเคราะห์ เอ ซี Warrant สอง นะครับผมก็ ในเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันที่หกนะครับตรงแท่งล่าสุดตรงนี้นะครับตรงวงกลมนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับจะเป็น รูปแบบแท่งเทียน candlestick นะครับผมเป็นแท่ง เล็กๆเองนะครับผมเป็นแค่แท่งเล็กๆซึ่งถือว่าไม่มีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ แท่งอย่างนี้แสดงให้เห็นว่ายังไม่ค่อยมีแรงซื้อแรงขายนะครับผม ก็ยังถือว่าโดยรวมนะครับยังถือว่าโอเคนะครับ แท่งเทียนยืนเหนือ ที เอ็ม เอ ห้าสิบวันได้แต่ อี เอ็ม เอ ห้าวันไปเรื่อยๆนะครับยังถือว่าโอเคคราวนี้เรามาดูปัจจัยสนับสนุนนะครับที่ ที่เป็นปัจจัยในเชิงบวกนะครับที่ผมคิดว่า หุ้นตัวนี้ยังเหมาะที่จะถือต่อเพื่อเก็งกำไรต่อไปนะครับผม ครับก็มาดู indicator ครับเราจะใช้ indicator เป็นตัวสนับสนุนนะครับ indicator ตัวแรกครับก็เป็น volume นะครับก็อย่างที่ผมบอก วันอังคารเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ค่อยจะมีแรงซื้อแรงขายเท่าไหร่ volume ก็เลยมีอยู่แค่นิดๆหน่อยๆครับมี volume ซื้อขายแค่สองล้านนะครับซึ่งยังถือว่าโอเคนะครับเพราะว่า มัน ไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรกับราคาหุ้นนะครับผม ครับก็มาต่อกันที่ เอ ดี เอ็กซ์ เส้นแนวโน้มนะครับ ก็สังเกตได้เลยนะครับจากวันที่ห้านะครับซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับมีปริมาณยี่สิบนะครับ และมาวันอังคารวันที่หกเนี่ยมีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบสองครับซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่โอเคครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้เรารออะไรนะครับเรารอเพื่อที่มันจะขึ้นไป สามสิบนะครับผมตรงเส้น Horizontal ผมนี้นะครับ ต้องขึ้นไป มากกว่า สามสิบ นะครับ นั่นแหละครับ ถึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าหุ้นตัวนี้กำลังอยู่ในขาขึ้นที่แข็งแรง และก็ขึ้นแรงด้วยนะครับผม โอเคครับ มาถึง อาร์ เอส ไอ นะครับผม อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็ยัง อยู่ในลักษณะการ break trend line ของผมอยู่นะครับผม ก็ ขอให้สังเกตสังเกตตัวนี้นะครับ สังเกตตรง วงกลมที่ผมวงไว้ก็คือตรงล่าสุดนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ทั้งๆที่เป็นแท่งแดงแบบนี้นะครับ ดูตรงวงกลมอีกวงนะครับ แท่งแท่งเทียนเป็นแท่งแดงแบบนี้แทนที่ อาร์ เอส ไอ จะ ย่อมีการย่อตัวลงมาแบบนี้ แต่มันกลับดีดกลับขึ้นไปแบบนี้ แสดงให้เห็นว่า ยัง แสดงให้เห็นว่า ยังเป็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับ ว่าสามารถถือต่อได้ และ ราคามีความน่าจะ เคลื่อนต่อไปในทิศทางบวกนะครับผม ซึ่งก็ต้องรอดูตลาดเฉลยนะครับ เพราะว่าเรา เป็นได้แค่การคาดคะเนหรือการพยากรณ์ในอนาคตเท่านั้นนะครับ อาจจะมีแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับผม ครับก็โดยรวมโดยรวมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ เพราะว่า แท่งเทียน ยังไม่หวือหวา และที่สำคัญนะครับ ยังเหมาะที่จะถือต่อ สิ่งที่ผมอยากจะให้ เห็นมากที่สุดสำคัญมากที่สุดก็คืออยากให้สังเกต ที เอ็ม เอ เส้นขาวๆนี้นะครับ ที เอ็ม เอ ห้าสิบ วันเนี่ย ผมคิดว่า อ่ามัน เป็นเส้นที่มหัศจรรย์นะครับ มหัศจรรย์ยังไงก็คือว่า มันไม่ค่อยจะมีการ buy error หรือ sell error สักเท่าไหร่นะครับ ผมเลยเลือกที่จะใช้ ที เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเข้าซื้อนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ยังยืนอยู่ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับ เอ้ย ที เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับผม ถ้าในณวันใดหรือในวันใด ราคาไม่ขึ้นแต่กลับ ค่อยๆซึมลง ซึมลง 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 ที เอ็ม เอ ห้าสิบ วันของผมเนี่ย ผมจะพิจารณาในการออกเป็นพิเศษนะครับผม เพราะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการปรับ ปรับ rebound เพื่อลงต่อนะครับ ไม่ได้ rebound เพื่อขึ้นนะครับผม ไม่ได้แบบเป็นการปรับรอบเพื่อเป็น ขาขึ้นนะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นในช่วง sideway อยู่นะครับ ตอนนี้ ยัง sideway อยู่ แนวต้าน จุด take profit ของผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือ high เดิมของแท่งวันที่ แท่งวันที่สองเดือนสิบเนี่ย ศูนย์จุดสามสาม สตางค์นะครับผม สามสิบสาม สตางค์เนี่ยผมจะเป็นจุด take profit ออกก่อนนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ แท่งเทียนสามารถปิดเหนือปิดวันวันวันนั้นนะครับ ปิดเหนือ ศูนย์จุดสามสาม หรือ สามสิบสาม สตางค์ได้นะครับ จะถือเป็นสัญญาณที่ดี ผมจะยังถือต่อนะครับ หรือถ้ามันทะลุ พรวดขึ้นไปเกิน สามสิบสาม สตางค์เนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาณที่โอเคเลยนะครับ ก็โดยรวม ไม่มีโดยรวมในวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แต่อ่าก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมซูมเข้าไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ก็ใช้สัญญาณตัวเคลื่อนที่เร็วนะครับ ก็ Sto นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จะเห็นได้ว่าใน สิบห้า นาทีนะครับผม time frame สิบห้า นาทีเนี่ย จะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับ เกิด higher low ลงมานะครับผม มีการปรับตัวลงมานะครับ มีการปรับตัวลงมา ซึ่งถ้าใครมองใช้ทฤษฎี Elliott Wave นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น wave สี่นะครับ มี overlap หัวหนึ่งนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือ wave สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับผม ตรงนี้คือสี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ คือหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือสอง ตรงนี้คือสาม ส่วนตรงนี้คือสี่นะครับ เพื่อรอที่จะปรับขึ้นห้านะครับผม ซึ่ง ซึ่งต้องรอดูว่ามันจะใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นแค่การคาดเดาผมก็ไม่ได้เก่ง Elliott Wave สักเท่าไหร่นะครับ แต่จุดที่จะให้ดูก็คือตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ จากยอดตรงนี้ตามเส้น trend line ผมนะครับ ตรงบริเวณนี้มาดู indicator นะครับ indicator มีการปรับตัวขึ้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้แหละครับคือนัยยะสำคัญว่า วันนี้หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนี้ อ่า เอ อี ซี Warrant สอง จะต้องมีการ rebound ขึ้นไปแน่นอนนะครับผม แต่อยู่ที่ว่าการ rebound เนี่ย จะขึ้นไปเหนือ high เดิมหรือเปล่า ถ้าเหนือ high เดิมนี่เป็น wave ห้าโดยไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผม ซึ่งก็ต้องรอดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับผม ครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็มาพูดถึง แนวโน้มว่าควรจะถือต่อหรือไม่ควรจะถือต่อ แล้วก็กลยุทธ์ในการเล่น แล้วก็จุด take profit เหมือนเดิมนะครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนักลงทุนนะครับ ที่ที่ ที่ติดตาม เพจ Reason Trader ของผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆไลค์นะครับผม ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปวิดีโอให้อีกทีก็ตอนเย็นนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ